ข่าวดีวันที่ 24 สิงหาคมนี้ รัฐแจกเงินเยียวยาโควิด สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ คนละ 5,000 บาท ใครมีสิทธิ์ได้รับบ้างฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ
ข่าวดีสำหรับ 13 จังหวัดคนที่จะได้รับการเยียวยาในพื้นที่สีแดงเข้มก่อนหน้านี้นะฮะที่ครม.อนุมัติไปมาตรา 39 กับ 40 นะครับมาตรา 39 เนี่ยมีอยู่ประมาณ 1 ล้านสิทธิ์แล้วก็มาตรา 40 มีอยู่ประมาณ3 ล้าน 1 แสนสิทธิ์นะครับ ที่ประชุมเนี่ยกระทรวงแรงงานกับสภาพัฒน์บอกว่าจะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.วันอังคารที่ 10 สิงหาคมนะครับ จ่ายเงินให้ 24 สิงหาคมแต่รูปแบบในการจ่ายเงินให้เนี่ยจะเป็นการทยอยจ่าย วันละ1ล้านสิทธิ์1ล้านสิทธิ์ตามความสามารถในการโอนนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ 13 จังหวัดขอแสดงความยินดีด้วยแต่ว่ามาตรา 39 เนี่ยตัวเลขมันนิ่งอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าคนทำประกันตนอยู่แล้วส่วนมาตรา 40 เนี่ยกรอบการพิจารณา ต้องวัดกันอีกทีนะครับแต่โอนแน่นอน 24 สิงหาคมนะครับ